น้องๆครับตอนนี้วุ่นวายกันมากเลยครับข้างนอก ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรครับท้องฟ้ามืดมากเลยครับทำไมท้องฟ้ามันมืดขนาดเนี้ยเอ้าน้องเลโอหนีไปแล้วอะ โอ้ยน้องจินวิ่งใหญ่เลยครับไม่รู้หนีอะไรมาโอ้ยเด็กๆตอนนี้วิ่งหนีอะไรกันมา เดี๋ยววิ่งหนีอะไรกันมา
ซีโน่ เรโอมาแล้วค่ะ
ซีโน่เรโอครับวันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับเราต้องรีบอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวอากาศมันจะหนาว ไปเดี๋ยวเรารีบอาบน้ำเอาชอบอากาศหนาวเหรอ
ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำในห้องน้ำนะครับ
ใช่จะมีอะไรไว้ใช้
เตรียมพร้อมกันหรือยังครับไป
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะ โอเคครับพลทหารไปห้องน้ำกันเลย วันนี้เราจะรีบอาบน้ำกันนะครับเปิดไฟไปเลยครับ ไป ฮะ ไหน อุ้ยน้องๆมีกบได้ไงอะ ไหนเรโออยู่ไหนครับ อุ้ยตัวอะไรฮะโอ้ พี่เลโอเดี๋ยวตัวอะไรครับ นี่มันตัวเขียดเนี่ยเขียดตะปาดหรือเปล่า
ออกมาทางชักโครกหรือเปล่าซิโน่บอกว่าออกมาทางชักโครก
มันมาจากช้างชักโครกเหรอครับ
อ้าว
ไม่รู้อ่ะ
แล้วมันมาทางไหนได้อะลูก เขาเรียกว่าอะไรเขตตาปาดเหรอ
โอ้ยอย่าไปล้างมันนะ
เขตตาปาดเข้าห้องน้ำ
รู้มันหนีฝนมา
อ่านท่านท่านกบ
มันขึ้นจากรูท่อมาหรือเปล่า
รูเล็กๆนะ ใช่มาได้ไงเว้ย
งั้นเรามาหาวิธีจับกันไหมจะเอามันออกไปจากห้องน้ำยังไงอะ
รู้แล้วรู้แล้ว
ทำไงครับเพื่อนๆเราจะเอาตัวเขียดตะปาดออกจากห้องน้ำยังไงครับ
ไม่
ไม้บรรทัดเขี่ยเหรอ
ไปใช้ไม้บรรทัดเกี่ยววิธีแรกไปวิธีแรกไป
แล้วมันก็กัดมันก็หักแล้วมันก็กลืนหรอก
อ้าววิธีแรกไป
อ่ะงั้นลองไหม
ไอ้เพื่อนๆลอง
ให้เพื่อนๆลอง
ไปวิธีแรกไป
งั้นไปกับคุณแม่เลยไม่ต้องกลัวคุณแม่พาไปครับ
ไปนี่
น้องเลโอกลัวไหม เพื่อนๆครับแล้วเราจะเอาออกยังไงอ่ะมันเข้ามาได้ยังไงอ่ะ
นี่ แล้วมันจะเอาฟันมันอยู่
อ้าวแล้วเราจะจับมันเข้าไปในนี้ยังไงอ่ะ
ก็
อ๋อครอบอย่างนี้เหรอ
เปิดออก
เปิดออกแล้วมันก็กระโดดออก โอ้โหลากไปอย่างนี้นะอุ้ย
กระโดดมันกระโดดแค่
อ้าวแต่ไม่มีหายใจไม่ได้นะแบบนี้
เหรอ
ทำยังไงแล้วก็ใช้มือจับได้ไหม มือจับ
ไม่โอ้
โอ้โห พี่ชิโน่เอาปืนมายิงเลยเหรอ น้องเร็วครับเดี๋ยวเราลองเอาอันนี้ไปตักตัวเขียดตะปาดไหม เดี๋ยวให้คุณแม่ทำ
ทำไมอ่ะ
เอาไปจับด้วยกันเลยงั้นนะ
จับอีกทีไม่ก็จับ
ไม่ต้องกลัว
มาเร็วเขาลุยแล้ว
ไปแล้วน้องเลโอเขาไม่กลัวครับ เอาเลยทำยังไง ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยแม่ เร็ว
แล้วเราจะเอาอะไรเขี่ยเอาไม้บรรทัดพี่ชิโน่มาเขี่ยไหมเดี๋ยวพี่ชิโน่เขี่ยแล้วน้องเลโอตักโอเคไหมครับงั้นให้คุณแม่เขี่ยอ๋อคุณแม่ได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับ
มาอุปกรณ์คุณแม่มาแล้ว
อ๋อน้องเลโอก็มีคุณแม่ก็มีอุปกรณ์ อ่ะพร้อมหรือยังเดี๋ยวก่อนพร้อมที่จะจับแล้วนะ ไปเลย
จับเขียดตะปาด
เอาเฮ้ยมันหายไปไหนอะ เอาหายไปไหน เอาอยู่ตรงนี้แล้วอะน่ากลัว น้องเลโอเขี่ยนะเดี๋ยวให้คุณแม่จับนะ นี่คุณแม่เขี่ยแล้ว ได้ไหม ได้ไหม อุ้ย เดี๋ยวคุณแม่ก่อน เฮ้ยมันไต่เฮ้ยมันปีนกำแพงได้ น้องๆมันปีนกำแพงได้เฮ้ย น้องๆมันปีนกำแพงได้ เอาเคลียร์เลยเคลียร์เลย แม่จับแล้วแม่ เฮ้ยเอาเร็วๆมันไต่ขึ้นแล้ว เฮ้ยมันเป็นแมงสาบปะเนี่ย เอาเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวมันปีนขึ้นเร็วๆ เร็วเร็วเร็ว เงียบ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  อุ้ยมันดุอ่ะมันดุ อุ้ยมันดุมันดุเร็วเร็ว
แม่จะไปปล่อยนะ
เอาไปปล่อยข้างนอกนะ
แม่จะไปปล่อยนะ
ทำไมพี่ชิโน่ไปไหนมาเดี๋ยวพี่ชิโน่เดี๋ยวก่อนพี่ชิโน่ไปไหนมาเมื่อกี้เขาจับตัวเขียดตะปากันอยู่วะ
ไปหาของมา
ไปหาของหรือไปแอบ
ไปหาของ
ไปหาของนะ เอาเร็วๆไป อ่ะน้องเรโอเปิดบ้านน้องเรโอเปิดประตู เอาเร็ว เอาไป อ๋อฝนก็ตกตอนนี้เพื่อนๆครับตอนนี้คุณแม่เขาจับเขียดตะปาดได้แล้วนะแล้วเดี๋ยวคุณแม่แพทเขาจะเอาเขียดตะปาดไปปล่อยข้างนอก น้องเลโออะไรอะ เลโอนี่มันลูกมันหรือเปล่า เอาลูกมันไปแล้ว
มาหาแม่สิ
ลูกมันหายไปไหนแล้วอะเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว อุ้ย อ้าวมันไปไหนแล้วอะ
ให้มองไม่เห็นหน่อย
นี่น้องๆอยู่นี่ มันอยู่ตรงนี้
ระวังมันกระโดดใส่กล้อง เนี่ยตัวอ้วนจังอะ
ไหนครับลูกมันหรือเปล่าเนี่ย อ้าว
ค่ะอย่าไปอีกนะฉันกลัวแล้ว เดี๋ยวจับตัวมัน
ป้าเอ๋สงสัยมากเลยแล้วพี่ซิโน่หายไปไหนอะเมื่อกี้ทำไมแม่มาช่วยกันจับเลย โอ้โหน้องกับคุณแม่เขากล้าหาญมากเลยนะจับเขียดตะปาด
กลัว ก็แอบดูอ่ะ
โอ้แอบดูอยู่
เห็น ว้าวมันปีน ขึ้นเต็มเลย
อุ้ยน่ะเจ้าทองมีก็ปีนหา
โอ้เอ้า
ทองมีกินอะไรนะ
อ้าวทองมีขึ้นกำแพงไปไหน
มันมีมาใส่อันนี้มามันมีมาใส่ เอ้ยกบอีกตัว
ไหนครับ
เห็นต้นไม้มันขยับ
อุ้ย โอ้เยอะมากอะวันเนี้ย
อุ้ยสามตัวเลย
ทองมีหากบกินหรือเปล่าเนี่ย โอ้ทองมีไม่ยอมลงมาเลยสงสัยกลัวเขียดตะปาดอุ้ยไปแล้วไปแล้วสงสัยทองมีกลัว เพื่อนๆครับเดี๋ยวน้องเลโอพาสำรวจหากบหาเขียดนะครับ
โอ้โห
น้องๆเห็นไหมครับ2ตัวเลยนะ
อุ้ยมีตอนนี้มีเจอ5ตัวเลยค่ะว่า3บวก2ได้5
โอ้เยอะมากข้างนอก
เอ้า
เอ้าทองมีมาแล้ว
ถ้าไม่อยากไปนะไม่โดนนะ
เอาแล้วทองมีเห็นแล้วทองมีเห็นแล้ว ทองมีเห็นแล้ว
ว่ายแมงเม่า ว่าย
อุ้ยทองมีเห็นแล้ว
อันนี้
ทองมีกินแมลงแทนอึ่งอ่าง
อึ่งอ่างมันเห็นทองมีมันไปแล้ว
อ่างมันเอา มันเห็นห้องมีมันตัวฟองเลย
เพื่อนๆครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปหาอึ่งอ่างกันก่อนนะ
ตรงนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
ใช่ตรงนี้อยู่ไม่ได้ละเยอะมาก
แมงเม่าขอมันมาตอมหลังโน่มากัดโน่โอ้ย
โอ้ยเหรอ
มาตอมผมโน่อะไรเนี่ย
โอ้ยงั้นเรารีบเข้าบ้านกันดีกว่าไปเพื่อนๆครับงั้นเดี๋ยวเราขอตัวเข้าบ้านกันก่อนนะครับ น้องๆครับตอนนี้วุ่นวายกันมากเลยครับข้างนอก ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรครับท้องฟ้ามืดมากเลยครับทำไมท้องฟ้ามันมืดขนาดเนี้ยเอ้าน้องเลโอหนีไปแล้วอะ
ไปนู่น
โอ้ยน้องคินวิ่งใหญ่เลยครับไม่รู้หนีอะไรมา
ครับ
โอ้ยเด็กๆตอนนี้วิ่งหนีอะไรกันมา เดี๋ยววิ่งหนีอะไรกันมา
เห็นมังกรปีศาจ มังกรตาดำๆอ่ะแล้วก็มีเหงือก
ฮะ
แล้วก็มันก็พ่นเชื้อโรคแล้วมันก็กินคนแล้ว
กินคนด้วยเหรอ
ก็ มันมีเชื้อ
โอ้น่ากลัวมากเลย ซีโน่ระวังนะครับน้องคินเขาบอกว่ามีมังกรกินคนด้วยนะ
เหรอ
ใช่ พายุกำลังจะมาอุ้ยฝนตกแล้วเร็วเร็วเร็วเข้าบ้านฝนตกแล้วคางคกมาได้ไงอะแต่ว่าคางคกต้องหนีอะไรมาแน่เลย
ฟ้าเริ่ม น้องเอ้ย
คางคกยังหนีอ่ะซีโน่ เรโอกำลังจะไปไหนกัน
เราไปหากบครับ
อะไรนะ
เราจะไปหาสัตว์
หาสัตว์ตอนนี้ฝนตกนะครับโอ้ท้องฟ้ามืดมากอะตอนเนี้ย ซีโน่ เรโอไปยืนอะไรกลางฝนนะซีโน่ เรโอครับตัวอะไรตามมาครับ อยู่ข้างนอก
แมงมุมยักษ์
ฮะเฮ้ยเร็วเข้าเร็วเร็วมานี่เร็วเร็ว ใครเปิดประตูบ้านไว้อะแมงมุมยักษ์เข้ามาเห็นไหมครับ เฮ้ยตัวเบ้อเร่อเลยอะซีโน่ เรโอ วิเราจะทำไงกันดีครับ มุมยักษ์ตามพวกเรามาได้ยังไงครับ
ใช่ครับไม่รู้ค่ะหรือว่าจะเป็นพวกของงูยักษ์ที่เคยตามเราตั้งแต่หลายวันที่แล้ว
แล้ววันนี้ทำไมแมงมุมยักษ์มันถึงตามพวกเรามา หรือว่าในบ้านเรา
แล้วตอนนั้นที่เราไปสนามเด็กเล่นเราขึ้นรถไฟหนีแล้วนะทำไมมันยังตามเราได้
แปลว่ามันเกิดเหตุการณ์ประหลาดมากเลยนะวันนี้ท้องฟ้าก็มืด ฝนก็ตกแมงมุมยักษ์ก็เข้าบ้านหรือว่ามันมาตามหาอะไรสักอย่างหนึ่งครับ
โอเคเข้าไปดูกันไหม
รอบๆบ้านไหม
โอเคดูให้หมดบ้านเลยอ่ะ
ครับ งั้นเราเดินดูรอบๆบ้านก่อนครับเร็วครับไปทางนู้นครับ อันนั้นหน้าบ้านแล้วไปทางนู้นข้างๆบ้านครับเพื่อนๆเดี๋ยวตามน้องเรโอไปเลยนะครับเราเจออะไรไหมครับ
ไปดูข้างนอกบ้าน
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าบ้าน
ไปกันไปดูข้างนอกบ้านกันว่า
เดี๋ยวตามน้องเรโอไปเลยครับ
ลูกค้า
ครับ
เพื่อนเมื่อกี้ตอนที่อยู่ตรงนี้ได้เสียง แบบเป็นเสียงเหมือนมีคนกำลังปีนมา
ฮะ
ตรงนั้นอ่ะจริง
จริงเหรอ
จริงไม่ได้โกหก
เราไปดูอีกรอบหนึ่งไหม เดี๋ยวตามพี่ซีโน่ไปเลยนะ
เหมือน
น้องเรโอตามมาเลยครับ
เออเหมือนคน ร่วงกระดูกหักอ่ะไม่รู้ว่าเขาจะปีนมาหรือเปล่า ตรงเนี้ยเลย
ตรงไหน
ตรงนี้
หลังกำแพงเหรอ ข้างๆ
ไม่มีโอ้โหอะไรมันร่วงเต็มเลยอ่ะ
อุ้ย ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีไปดูข้างนอกกัน
ไปดูหน้าบ้านดีกว่าวันนี้ท้องฟ้ามืดมากครับ ฝนก็ตก เราลองไปดูฝั่งนู้นสิ มีอะไรไหมครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ นี่ ข้างๆบ้านตรงนู้นน่ะตรงป่ามีไหมแมงมุมยักษ์มันตามหาอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วในป่าเนี้ยมันรกมากเลยอะปลาไม่กล้าหาเลยอะกลัว
มันมีกบอยู่ข้างในนะจำได้ว่ากบกระโดดกระโดดกระโดดแล้วก็เข้าไปแมวก็เข้าไปตาม
น้องๆครับ
ฝนตก
เกิดเหตุการณ์ประหลาดอีกแล้วฝนตกแดดออก
ฝนตก
นี่ครับน้องๆ
เพื่อนเพื่อนครับตอนนี้เพื่อนครับ เพื่อนครับ เร็วดูเร็ว
ท้องฟ้ามืดมากเลยแล้วก็มีแดดออกด้วยน้องคินเมื่อกี้มีแมงมุมยักษ์เข้าบ้าน
กินน้ำมีแมงมุม
ไม่รู้ว่าตามหาอะไรอยู่ครับ
มันตามหาเรานั่นแหละเฮ้ยเราอ่ะ
ฮะ
ป้าเอกครับป้าเอกเดี๋ยวคุณชายจะบินโดรนไปดูตามบ้านนั้นว่ามันมีงูอยู่
ได้ครับได้ครับงั้นเดี๋ยวเราก่อนอื่นเราไปสำรวจ
ตอนนี้เมฆฝนเริ่มระเหย
ตรงป่าตรงนี้ก่อนไหมข้างๆบ้านเนี่ยเผื่อมีตัวอะไรไป
แล้วนี่คือเป้า นี่คือเป้า
เลโอนำเลยครับเลโอ
เลโอแมลงมุมมันอยู่ตรงป่าหรือ
ฮะเผื่อมีลูกแมงมุมอยู่แถวนี้ เฮ้ย อะไรครับ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหเต็มต้นเลยอะ โอ้ยเราจับใส่กระถางเร็วๆเอาไปจับใส่กระถาง อุ้ยระวังนะ เร็วๆ ว่าแล้วทำไมแมงมุมยักษ์ถึงเข้าบ้านน้องคินระวังนะแมงมุมยักษ์มันจะกัดเรานะ
เฮ้ยชายโดนแมงมุมกัดเลือดซิบเลย
โอ้ยระวังนะครับ
โอ้ย
อุ้ย ครบยัง อุ้ยมีตัวที่5ด้วยเหรอเฮ้ย น้องๆเต็มเลยอะโอ้ย
เดี๋ยวคุณชายจะทดสอบพิษตัวนี้ก่อนนะครับมาดูกันครับว่าคุณชายจะร้องจากไหมทำเอาไปลอกเลียนแบบนะครับวิธีนี้นะครับ
น้องๆดูนะครับ
โอ้โอ้โอ้ย
มีพิษไหม
รุนแรงมาก พิษรุนแรงมาก
โอ้พิษรุนแรงมาก น้องคินคินเป็นไรอะน้องคินโดนแมงมุมกัดอะทำไงดีอะ
น้องๆหลังจากที่โดนกัดแล้วเจ็บมากเนี่ย
โอ้ยแมงมุมกัดเราอะโอ้โห น้องๆเห็นไหมแมงมุมกัดเป็นแผลเลยอะซีโน่
มาดูคุณชายแผลเริ่มลงเรื่อยๆเดี๋ยวคุณชายต้องไปทำแผลก่อนเนี่ยตัวเนี้ยโดนทุบมาอันดับแรก
โอ้ ไอ้ว่าเราเอาแมงมุมไปทิ้งเถอะ
โอเคเราต้องเอาไปปล่อยสู่ธรรมชาติ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวแม่แมงมุมมันจะเข้าบ้านเราอีกอ่ะเด็กๆครับเดี๋ยวเราเอาแมงมุมไปปล่อยข้างนอกดีกว่า
น่าจะเป็นแมงมุมที่มีพิษที่สุดแล้ว
อ๋อตัวนี้เหรอ
น่าจะร้ายแรงที่สุดอ่ะ
แล้วทำไมกัดเละน้องซีโน่เป็นแผลโอ้ดูสิ
นี่ กัดคุณชายตรงนี้ นี่กัดคุณชายตรงบริเวณเนี้ย กัดตอนนี้เราชิมเกือบบวมเลย
โอ้น้องคินก็เป็นเนี่ยเป็นรอยเลยอะ
ไม่ชิมตายเลยเห็นไหม
โอ้ว่าแล้วทำไมถึงสลบเลยอะ
มันคือแมงมุมน้ำ
มันคือแมงมุมน้ำเหรอครับ
เอาแค่น้ำ
แปลว่าแมงมุมชอบอยู่ในน้ำใช่ไหม
ขนาดคุณชายจับระวังยังโดนพิษมันอีกเลย
งั้นเราทิ้งแมงมุมไว้ตรงนี้ก่อน
เฮ้ยแมงมุมเราชิมจับได้
อุ้ยมาแล้วโอ้ เด็กๆเดี๋ยวแม่แมงมุมยักษ์มันจะตามมาอีกนะเราทิ้งแมงมุมไว้ตรงนี้ก่อนครับ เราอย่าเพิ่งไปจับนะครับงั้นเดี๋ยวเราเอาลูกแมงมุมไปคืนแม่แมงมุมก่อนนะครับเขาจะได้ไม่ตามมาอีก
เป็นขายแมงมุมยักษ์แล้ว
ครับงั้นเรารีบเอาลูกแมงมุมไปให้แม่แมงมุมดีกว่าครับงั้นคลิปนี้เราขอตัวก่อนนะ
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ช่องซีโน่เรโอ YouTube ด้วยนะคะบ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวคุณชายเอาไปปล่อยที่ฝายน้ำตรงป่าก่อนนะคะ
บ๊ายบายครับ โอเคได้เลยครับเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ